หนุ่มอังกฤษอึ้ง นี่มันนวัตกรรมล้ำคนคิดฉลาดมากแต่คนไทยบอกธรรมดามาก เพื่อนๆรู้ไหมครับนักท่องเที่ยวคนนี้เดินทางมาแล้วทั่วโลกแต่ไม่เคยมาไทยเลยสักครั้ง แล้วการมาเยือนครั้งแรกของเขาก็เพื่อมาท่องเที่ยวและชิมสตรีทฟู้ดไทยที่ดังไปทั่วโลก งานนี้เขาจะเจออะไรที่ไม่เหมือนใครบ้างไปดูกันเลยครับ
ในช่วงต้นคลิปอารัฟยังอยู่ที่ประเทศจีน ตอนนั้นดูเหมือนอากาศจะหนาวมาก เพราะเขาสวมเสื้อผ้าหนาๆหลายชั้น อารัฟบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้มาเที่ยวกรุงเทพ ตอนที่เขาอยู่ที่สนามบินในจีน อากาศที่นั่นหนาวจัดจนเหมือนจะติดลบ ดูจากเสื้อผ้าที่เขาใส่มีหลายชั้นจริงๆ แต่พอเขามาถึงเมืองไทย ตอนที่เขาเดินลงจากเครื่องบิน อารัฟถอดเสื้อกันหนาวออกหมดแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องการมันอีกต่อไป เพราะอากาศที่นี่อบอุ่น สบายตัวมาก ตอนนี้เขารู้สึกสบายสุดๆ ไม่ต้องใส่เสื้อหนาๆหรือเสื้อโค้ทอีกแล้ว อากาศเมืองไทยอบอุ่นจริงๆครับ และหลังจากที่อารัฟมาถึงห้องพักแล้ว เขาบอกว่ารู้สึกดีมากๆ เพราะห้องพักสะดวกสบายสุดๆ มีที่นอนสะอาด นุ่มน่านอน มีทีวีให้ดูด้วย อารัฟเล่าว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาเดินทางคนเดียว แต่เขาก็ตื่นเต้นและพร้อมจะผจญภัย หลังจากพักผ่อนเสร็จ อารัฟก็เดินออกมานอกโรงแรม ได้เห็นบรรยากาศของเมืองไทยครั้งแรก เป็นบรรยากาศแบบท้องถิ่นจริงๆ เขายืนมองไปรอบๆแล้วบอกว่า เขาอาจจะแต่งตัวไม่สุภาพเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ใส่แค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ดูสบายๆมาก หลังจากนั้น อารัฟก็ออกมาเดินเล่น เขาบอกว่า อาหารที่นี่กลิ่นหอมมากๆ แม้แค่เดินอยู่บนถนน ก็ยังได้กลิ่นอาหารหอมๆลอยมา มันหอมจนชวนหิวเลยทีเดียว อารัฟรีวิวบรรยากาศรอบๆโรงแรมให้ดู เขาพูดว่า ดูนี่สิครับแถวที่ผมพัก มีร้านอาหารเต็มไปหมด ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เดินไปทางไหน ก็มีร้านอาหาร มันบ้าไปแล้ว เพราะที่อังกฤษคุณอาจไม่ค่อยเห็นร้านขายอาหารแบบนี้ ร้านอาหารที่นั่นมักจะเป็นร้านที่มีหน้าร้านชัดเจน หลังจากที่อารัฟเดินไปเรื่อยๆ เขาก็บอกว่าประเทศไทยดูแตกต่างจากที่อื่นที่เขาเคยไป และสิ่งที่อารัฟเจอต่อไป ทำให้เขาออกปากชมเลยว่า คนไทยคิดได้ยังไงไอเดียเจ๋งมาก เมื่อเขาเดินมาถึงร้านข้าวแกงร้านหนึ่ง ที่ตั้งขายอยู่ข้างทาง อารัฟชี้ให้ดูแล้วพูดว่า ดูสิครับร้านนี้มีอาหารใส่ถุงพลาสติกด้วย ใครเป็นคนคิดเนี่ย ไอเดียดีมาก เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต มันเจ๋งสุดๆไปเลยสำหรับเขา สำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวตะวันตก การเห็นอาหารใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ถือว่าแปลกตามาก เพราะที่ต่างประเทศ ไม่มีการขายอาหารใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ พอมาเห็นที่เมืองไทย อารัฟถึงกับทึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้น อารัฟเดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง ตรงนั้นมีร้านขายผลไม้ปั่น มีร้านขายน้ำปั่นข้างทาง สองถึงสาม ร้าน ซึ่งสำหรับคนไทยแล้ว นี่เป็นเรื่องปกติทั่วไป ร้านขายผลไม้ปั่นหรือน้ำปั่นสด ขายอยู่ข้างทางแบบนี้ เรามักเห็นได้ทั่วไปในเมืองไทย และในช่วงเย็น อารัฟก็ได้เดินชมบรรยากาศในกรุงเทพต่อ เขายังถ่ายให้ดูร้านขายพืชใบเขียวอีกด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะประหลาดใจไม่น้อย เพราะที่นี่มีร้านขายพืชใบเขียว ตั้งอยู่อย่างเปิดเผย ในประเทศอังกฤษ ร้านขายพืชใบเขียวยังอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล ยังไม่ได้เปิดเสรีเหมือนในประเทศไทย หลังจากนั้น อารัฟก็เดินมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาตัดสินใจเข้าไปลองชิมอาหารไทย เขาสั่งอาหารมาลอง สองถึงสาม อย่าง มีทั้งเนื้อสัตว์ สลัด และมันฝรั่ง พออาหารมาเสิร์ฟ เขาก็เริ่มชิมสเต็กทันที หลังจากคำแรก เขาถึงกับหลับตาพริ้มแล้วพูดว่า โอ้ มันยอดเยี่ยมมาก อร่อยจริงๆ อารัฟบอกว่า เขาไม่เคยกินอาหารที่มีรสชาติแบบนี้มาก่อน ในชีวิตของเขา สเต็กที่นี่มีรสเปรี้ยวจากมะนาว และความเผ็ดร้อนจากพริก หลังจากนั้น เขารีวิวอาหารอีกจานหนึ่ง เขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่เดาว่าอาจจะเป็นเมี่ยง เมี่ยงเป็นอาหารที่มีผักหลายชนิด บางทีอาจจะมีเนื้อไก่ด้วย และตรงกลางมีน้ำจิ้มเป็นซอสวางอยู่ อารัฟลองกินดู แล้วบอกว่า โอ้ น้ำจิ้มนี่อร่อยมาก แต่เขาก็สงสัยว่า ก้อนสีขาวๆที่อยู่ในจานคืออะไร จากนั้น เขาหยิบชิ้นเนื้อขึ้นมาหนึ่งชิ้น พร้อมบอกว่า เขาไม่รู้ว่านี่คือเนื้ออะไร แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าคุณจิ้มลงไปในซอสนั้น มันจะอร่อยสุดๆไปเลย แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าคุณจิ้มลงไปในซอสนั้น มันจะอร่อยสุดๆไปเลย เขาย้ำอีกว่า ซอสนี้คือสุดยอด ไม่ว่าคุณจะเอาอะไรจิ้มลงไป มันก็อร่อยเหมือนเดิม และหลังจากที่อารัฟกินอาหารเสร็จแล้ว เขาก็ออกมาเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนในกรุงเทพ เขาบอกว่า กรุงเทพนี่เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเลยจริงๆ ที่นี่มีร้านอาหารอยู่แทบทุกมุมถนน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็จะเจอร้านอาหารอยู่เสมอ วันต่อมา อารัฟก็จะพาเราไปดูห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในกรุงเทพ มาบุญครองหรือ เอ็ม บี เค Center นั่นเองครับ ผู้คนก็นิยมมาเดินที่นี่กันเยอะมาก เดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าไปดูข้างในว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ขณะที่อารัฟยืนอยู่บนสะพานลอย เขาก็พูดว่า โอ้ ดูห้างนี่สิ บรรยากาศตรงนี้สุดยอดมาก ที่นี่ดูใหญ่โตและอลังการมากจริงๆมันสุดยอดเลย พอเขาเดินลงบันได เขามองลงไปเห็นร้านขายอาหารอยู่เต็มไปหมด ระหว่างที่เดินไป อารัฟก็เจอร้านขายน้ำปั่นร้านหนึ่ง เขาตัดสินใจสั่งน้ำส้มมาหนึ่งขวด พอได้ชิมคำแรก เขาพูดขึ้นว่า โอ้ มันดีมากจริงๆ น้ำส้มขวดนี้สดมากๆ ผมชอบแบบนี้เลย ทั้งสดและอร่อยสุดๆ อารัฟบอกว่า น้ำส้มขวดนี้ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้น เขายังมารีวิวให้ดูด้วยว่า ถ้าแปลงเป็นเงินปอนด์อังกฤษจะราคาเท่าไหร่ อารัฟหยิบมือถือขึ้นมา แล้วกดเครื่องคิดเลขให้ดู น้ำส้มราคา แปดสิบ บาทไทย แปลงเป็นเงินปอนด์ได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ปอนด์เท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่า น้ำผลไม้ขวดนี้ราคาแค่ สอง ปอนด์อังกฤษเอง ทำให้อารัฟรู้สึกทึ่งมาก แล้วบอกว่า ราคาถูกสุดๆไปเลย หลังจากนั้น อารัฟก็เดินเข้ามาชมภายในห้าง เขาบอกว่า ห้างที่นี่ใหญ่โตมากและหรูหราจริงๆ มีร้านอาหารอยู่เต็มไปหมด มีทุกอย่างให้คุณเลือกกิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝั่งตะวันตกหรือสินค้าต่างๆที่นี่ก็มีครบ ระหว่างที่เขาเดินเล่นในห้าง ดูนี่สิเพื่อนๆ มีร้านขายผลไม้สดอยู่ในห้างด้วย เหมือนกับที่ผมเห็นข้างนอกเมื่อกี้เลย มันสุดยอดมากเยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปหามากินอีกสักขวด ขณะที่เดินไปเรื่อยๆ อารัฟก็พูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับประเทศไทย ผมชอบที่วัตถุดิบต่างๆที่นี่สดใหม่มาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณอยากกินอะไรคุณก็หาซื้อได้ทันที แต่ถ้าคุณไปประเทศอื่นมันไม่ง่ายแบบนี้ ประเทศเหล่านั้นถ้าคุณอยากกินของสดๆแบบไทย คุณต้องไปร้านอาหารหรือไม่ก็ซูเปอร์มาร์เก็ต ถึงจะได้กินของแบบนี้ หลังจากเดินไปเรื่อยๆ อารัฟก็เจอร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง เขาตัดสินใจนั่งลงและสั่งอาหารมาลองชิม อารัฟสั่งน้ำสมุนไพร ซึ่งก็คือน้ำตะไคร้นั่นเองครับ เขาบอกว่า ผมไม่เคยกินน้ำตะไคร้มาก่อนเลย หลังจากที่ได้ลองชิม อารัฟก็พูดว่า อืม มันไม่ได้แย่นะ มันสดชื่นดี แต่ก็เป็นรสชาติที่ผมไม่คุ้นเคยมาก่อนเลย หลังจากนั้น อารัฟก็ตัดสินใจสั่งต้มยำกุ้งมาลองชิม อยากรู้ว่าต้มยำกุ้งร้านนี้จะเป็นยังไง พอดูหน้าตาของต้มยำกุ้งที่มาเสิร์ฟ อารัฟถึงกับตาเป็นประกาย โอ้โห ดูน่ากินมากๆ เขาค่อยๆตักน้ำซุปขึ้นมาชิมคำแรก มันสดชื่นมาก อร่อยจริงๆ ยอดเยี่ยมสุดๆ กุ้งตัวโตๆอยู่ในถ้วยแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าผมกินแบบนี้ได้ทั้งวัน หลังจากอารัฟกินเสร็จ เขาเดินออกจากร้านด้วยรอยยิ้ม และนี่ก็คือเรื่องราวของหนุ่มชาวอังกฤษ ที่มาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก ได้เห็นถุงแกงของคนไทย ถึงกับเอ่ยปากว่า คนไทยเก่งมาก ฉลาดสุดๆ คิดได้ยังไงเอาอาหารใส่ถุงแกงแบบนี้ เขายังชมว่า เมืองไทยอุดมสมบูรณ์มากจริงๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ครับ
ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ